ขอเก็บเงินเนี่ย จ่ายทองแดง 谢谢。สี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  ใส่ปั๊บใส่ปั๊บ เซเว่น หนม
เครื่องการเนี่ยครับเป็นผู้หญิง พอเล็ดพอเล็ด
อ๋อ
ซื้อพอเล็ดแป๊บเดียว
อันนี้ไลฟ์สดอยู่
ตัวละ100 บาท
ตัวละ100กางเกงช้างช้างปลอมไม่ใช่ช้าง ไม่ใช่ช้างจริงช้างปลอม กางเกงช้างปลอม นี่พี่น้องคั่วหอยคั่วหอยเนี่ย หอมใช่ปะ หอมมากเลย เพิ่มขนมนี่ยัง
ก็เลย
ก็ต้องเอาหลายเด้อ
นี่ก็วาซาบิ
วาซาบิ เช่ว่ามัน100บ่ จ้าหมึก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 
ขนมตกงาน
ฮะ
ขนมตกงาน
อ๋อ
แต่จะกินอยากวะ
บ่
แซ่บเลย
ไปซื้อนั่นดีกว่าซื้อน้ำแข็งใสดีกว่าพี่บอล50 บาทด้วยกัน
ปานนั่นว่าบ่ให้กินครับกิน
<coughs> เอา มันก็ บ่แม่นน้ำเย็นเนาะ
ไปเย็นไหม
บ่ ต้องซื้อไปหลายดอกก็บ่ค่อยหิวปานใด เป็นตักปลา สนาม อันนี้ร้านอาหารตามสั่ง คนหลายหลาย
อันนี้แซ่บๆเลย
ฮะ
แซ่บๆเลย
แม่นบ่
ห่อละ50 บาท กินไหม
สิได้ง่ายบ่คนคือหลายแท้ เอาอยู่ติ
กินบ่สัตว์แซ่บเลย
เอาอันเดียวพอ เอาอันเดียว
ครับ
มึงสิบ่เอา
ก็
บ่เอาก็ง่าย
มันไปตลาดนัดเราซื้อ
บ่เขาบ่จักแหล้วเขาบ่เคยซื้อกิน
แซ่บดีเด้แล้วกินอิ่มแล้วแล้ว
บ่ บ่ <chuckles> ที่ปาร์ตี้จั่งใดตลาดนัด
ตอนนัดยัง ผัดไทย
Welcome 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 to Taiwan Taiwan ตลาด Taiwan Night Market พูดร้านได้หน่อย
เด้เนี่ย
Taiwan Night Market
ครับก็
Welcome to Taiwan Night Market
อิหยังอะ
ไม่รู้ขนม ขนมนิสัยหรือเปล่า น่ากินมากเลย ของหวาน
แซ่บ
หอมว่ะขนมมันต้องหั่นหอมหอมหรือเปล่า
เต้าหู้ไหม
เต้าหู้
อยากไหม
บ่ ไปย่างกลับมาอีกรอบหนึ่งร้านแข็งใสเดี๋ยวค่อยกลับมา
นี่ก็แซ่บ
บ่เอาที่หลังจะบ่ต้องซื้อพวกข้อย อ๋อร้านน้ำแข็งใสคนหลายแท้ ร้านน้ำแข็งใสคนบักอย่างหลายหนึ่ง เสื้อผ้ามือสอง หนูน้อยซื้ออะไร <coughs> อะไรล่ะ 9,000 9,000 9,000เสื้อผ้าของแท้ ตัวละ290 290 อืมร้าน ย่างเนื้อย่างเนื้อย่าง ใช้พื้นที่ ฟีดฟีด
อ๋อรถตาไป
ฮะ ประมาณเกือบกิโลหนึ่งบุล่ะ อันนี้ตลาดมาบ่เต็มซื่อเดะนี่แต่ว่าที่นี่คนหลายแรง ฝนบ่ตกเดะอากาศดีเดะ วันอาทิตย์นี้อากาศดี
คนไทย
Welcome to Taiwan I love Thailand อ๋อ I want to party I love Thailand ฉันรักประเทศไทย ฉันเป็นคนไทยแต่ฉันไม่ได้อยู่ประเทศไทย ฮะ
กะละมังอะไร
ขนม ขนมบอกพี่กรณ์ว่าหยัง
ว่าแม่น
อ่า มันเยลลี่
น้ำผลไม้
อ๋อ น้ำผลไม้ ไนตลาดไนท์
ได้เลย
นี่พี่กรณ์เต้าหู้เหม็นร้านนี่แซ่บ ข้อยเคยมากินอยู่เต้าหู้เหม็นร้านแซ่บคนเต็มร้านเลยเห็นบ่ อย่างแซ่บเลยเนี่ย เต้าหู้เหม็นอย่างอร่อยเลยคุณยายโม่ ไข่ไก่
ยาตามน้อยหน่อย
สามหน่วยมั้ง สามหน่วยติ ถามมึงตัว
ตามน้อยหน่อย
โอ้สามหน่วยร้อยว่าติ ปลาหมึกย่าง
บ่รู้
บ่รู้คือกัน
ตาม
ตามันมั้ง